เฮ้
แมวตัวนี้ฉันรักมันมากเลยนะคะ
ย
และฉันก็เกลียดมันมากด้วย
มึงว่าไงนะ เฮ้
แมวตัวนี้ฉันรักมันมากเลยนะคะ
ย
และฉันก็เกลียดมันมากด้วย
มึงว่าไงนะ เฮ้ยของกูของกู
เอามามนุษย์กูจะเล่นนะกูชอบกูชอบ
แบบอะไรติดลิ้นวะแบบ เฮ้ยเอาเฮ้ยอ๋ออย่าออกไปข้างนอกละนี่เปิดประตูให้แล้วไปออกไปอะไรอ๋อแกะไม่ได้ล่ะเฮ้ยเดี๋ยวพี่แกะให้ใครเป็นทาสกันแน่วะเฮ้ยเพื่อน มึงสนุกอยู่คนเดียวเลยกูดูด้วย
กูไม่ให้ดูหรอก
ไปละ
What are you doing?
เฮ้ยมนุษย์เฮ้ยทำอะไรวะเอาเฮ้ยเต้น TikTok โอ้ยอย่างนี้แมวต้องจัดการหน่อยแล้วงานเต้น TikTok เต้น TikTok กัดกัดอยากไปกัดดักเฮ้ยไอ้หนูเออจะอย่า เอาร้องไห้ซะละ กูผิดเลยนะเนี่ยโอ้ยเห็นมนุษย์ขาเจ็บกูก็อยากขาเจ็บบ้างโอ้ยขาเจ็บครับขาเจ็บขาเจ็บขออาหารหน่อยเอาอาหารมาเอาอาหารมาโอ้ยขาเจ็บขาเจ็บกลายเป็นแมวพิการไปแล้วอาหาร เฮ้ยไส้กรอกนี่น่ากินจังเลย ฟุดฟิตฟุดฟิต ขาบได้แล้วกูไปแล้วมนุษย์อย่าหันมานะอย่าหันมาอย่าหันมาโอเคกูได้ไส้กรอกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมีอะไรวะเนี่ยอู้เหลืองๆเจ้าอะไรติดขากูวะ
ไอ้เพื่อนมึงเป็นไรเพื่อนเอ้ยขี้ไม่ออกต้องยืนขี้แบบนี้ถึงจะออก ถ่ายอะไรมนุษย์
เฮ้ยอันนี้มันอะไรวะเนี่ย อยากกินน้ำอ่ะอยากกินน้ำอ่ะ ขอเลียหน่อยนะแงบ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 
พลังคือเต่า คือเต่าสอง
งาสอง
เอ้ยมนุษย์ทำอะไรน่ะ
งา
โอ้ยร้อนโว้ย
เฮ้ยร้อน เฮ้ยร้อนไม่ไหวแล้วในห้องน้ำก็จะไม่เย็นอยู่เนี่ย
และนี่ก็คือ ASMR แมว
เฮ้ยไอ้แมลงมาดิมาดิเลยไอ้นกเวนไอ้นกเวนมาดิเฮ้ยแกไปไหนแล้วเฮ้ยมานี่มานี่มานี่ ได้แล้วได้แล้วได้นกแล้วได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยจะ วิทยายุทธเหรอไอ้มึงเจอวิทยายุทธกูวิทยาตดไงฮะเป็นไงกินสดชื่นไหม เฮ้ยมึงจะเอากับกูเหรอ ฮะ กูนักเลงถิ่นนี้นะเว้ย
เนี่ย กูเป็นหนูกูไม่เกี่ยวกูอยู่ตรงกลางระหว่างแมวสองตัว
เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันอะไรล่ะ เฮ้ยอย่าเอามา เฮ้ยอย่าเอามาใกล้กูด้วยเฮ้ยไปออกไปออกไป เฮ้ยตัวอะไรวะเฮ้ยตัวอะไรวะ เอามาใกล้กูด้วยเฮ้ยไปออกไปออกไป เฮ้ยตัวอะไรวะเฮ้ยตัวอะไรวะเฮ้ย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 มันหนีเร็วจังเลยเฮ้ยเฮ้ยเอาหางกูเอง
เฮ้ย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 เอาเฮ้ย อาหารฉันนะเว้ย ฉันก็ให้อาหารแกแล้วนี่ดาเต็มถาดเลยอะ
เฮ้ย่ำต๊อกย่ำต๊อก ย่ำต๊อกรอเจ้านายกลับมารถทำไมนานมาจังเลยเนี่ย ทำอะไรอยู่ขี้อยู่หรือเปล่านะ
เฮ้ยมนุษย์มันตากผ้าตรงนี้โอ้ได้เวลากูละ นี่ <laughs> ละเลงละเลงศิลปะลงผ้ามัน <laughs> กูไปแล้วมันไม่รู้ตัวจะท่าพิสดารมาก โอเคจะเอ้ยกูออกไม่ได้เอาเฮ้ยออกไม่ได้ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย โอ้ยเห็นมันกินมานานแล้วกูอยากกินบ้าง ยำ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 อยากกินไว้อยากกินอยาก ของกูก็กูขอกินหน่อย แม่ แม่อยู่ไหน ง่วง นอนดีกว่านอนรอเลยแหลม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 เฮ้ยเอาเฮ้ย ดูอะไรดูอะไรฮะ รู้ไหมกูไม่พอใจอ่ะมึงมานี่เลยกูจะตีมึงนี่มา
เฮ้
ยว่าไงเจ้าหมาสีดำเหมือนกันนะเราเนี่ยพวกเดียวกันพวกเดียวกันอย่ากัดกันนะ ไปละแม่
แม่ อาหารอาหาร หิวแล้วนะโว้ย ดูมาหลายหลุมมาก โอ้โอ้โอ้มันอยู่บนเพดาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิเจ้ามนุษย์เฮ้ยเล่นอะไรเฮ้ยเฮ้ย เอาหายเอาหายหายไปได้โอ้ยมาดิมาดิเดี๋ยว เอาหายแล้วโอ้โอ้โอ้ โอ้เขาสนุกเลย เฮ้ยมึงเล่นอยู่ค่าอะไรวะเนี่ยมนุษย์ อย่าคิดว่าแมวอย่างกูทำไม่ได้นะนี่ทำด้วยกูทำด้วยมาท่าต่อไป
นี่เป็นไง เฮ้ยขอสักชิ้นหน่อยนะมนุษย์
ในถาดก็มีหลายอันนะขอสักอันหน่อยเอาเฮ้ยเฮ้ยไม่ขอสักอันหน่อยนี่ <laughs> ขอสักอันหน่อยอาจจะเฮ้ยเจ้าหนูใช่ไหมเนี่ย
นี่แน่นี่แน่ <laughs> ตัวเล็กๆมา
ตัวใหญ่แล้วใหญ่เหรอ
นี่แน่ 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 หนูตัวเล็ก
เมื่อคุณอยู่บ้านคนเดียวมากเกินไปอาการคุณก็จะประมาณนี้
เฮ้ยที่รัก น่ารักจังเลยนะเราเนี่ยมาจากไหนเหรอ เฮ้ยชอบชอบ ว่าไงจ๊ะจุ๊บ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 โอ้ย
อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของอาหารของไก่นะจิกเลยเพื่อนจิกเลยอย่าจิกโดนหัวนมนะไข่ฉันก็แล้วกันนะจิกเลยเพื่อนเอาเลยเอาเลย โอ้สบายมากเลยมนุษย์แม่ครับอย่าไปหายอด
โอ้ย
เฮ้ยเล่นอะไรนะนี่เฮ้ยกูไม่เล่น
ใหม่นีเวียคูเฟรชเย็น-10สยบทุกความเร่าร้อน แห้งเช้าเย็นเย็นได้ชัวร์
คอยมานานแล้วเมื่อไหร่จะมา
Shopee Coin Cashback ไม่ต้องคอย แค่ช็อปใน Shopee ก็ได้รับ coin คืนสูงสุด
เล่นนี่ไปไกลกู
ได้สิ
อย่าอย่า นี่ ไปไกลกู
เอ๊ะแม่ทำอะไรอะครับ
ตกเลย
เพื่อน เป็นไรมากแม่เพื่อน
เอ้ยเอาลูกขึ้นเตียงนอนมาหนึ่งสองสามเออชึบเอาลูกกูตกเอ้ยเอาถ่ายคลิปเข้าไปเจ้ามนุษย์ว้าวหัวกูพุ่งเลยเอ้ยง่วงนอนตรงนี้เลยอ่ะ สบายใจกู
อะไรเหรอเจอรี่
เปิดหน้าต่างหน่อย
อ๋อเปิดหน้าต่างละโอเค อะไรอยู่ข้างนอกนั่นน่ะ
ว่าไงมาเร็วมาเร็ว
หายแล้ว
รออยู่รออยู่เอ้ยประตูนี่มันเล็กจังเลยวะ ประตูมันเล็กตัวกูมันใหญ่กันแน่โอ้ออกมาได้ละ
ดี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 
เหมียว เหมียว
อ้าวเฮ้ย
เหมียว
มึงลอกเลียนแบบกูเหรอ
รีบไปให้มนุษย์เอาอาหารให้ดีกว่ามนุษย์อยู่ไหนนะ
เอาให้มาดอตายตรงนี้ดีกว่ากูไปละ
ไอ้ได้เวลาออกไปเที่ยวครับแล้วขอใส่ชุดแดง โอ้ หนูไม่ได้จะไปไหนเลยนะคะ เก็บดีกว่า
เอ้ยนอนสบายใจเฉิมมากบิดตัวนิดนึงท่านี้นอนไม่สบายขอนอนท่าใหม่ เฮ้ เจ้าโควิด
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรแว๊บ
กิน น่าอร่อยจังเลย
โอ้ คำใหญ่มากกินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องไปนอนเอาไอ้ใครเข้ามาบ้านกูเอาไหมล่ะ
เฮ้ยขี้เสร็จเมื่อกี้ รู้สึกไม่สะอาดตูดเอาซะเลย ถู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 เฮ้ยทำรูมาเล็กนิดเดียวมึงให้กูเข้าได้ไงเฮ้ยมึงมาทะเลาะกับกูมานี่มา นี่ไม่ให้กูเข้าไม่ให้กูเข้ากูก็เข้าไม่ได้
เอ๊ะเห็นมนุษย์มาเล่นกันขอเล่นหน่อยงา อ้าวทำไมหน้าเป็นแบบเนี้ยเฮ้ยได้เวลาโดดขึ้นโชฟาแล้วโดดเอ้ยเจ็บ
เฮ้ยมึงอยากมีเรื่องกับกูเหรอ
เอาก็อยากมีดิมาดิ
ไปมึงลงไปเลย ยำยำยำเฮ้ยจะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่มีอะไร
เออละยำยำ
ไม่มีอะไร
เฮ้ยอ่างน้ำตรงนี้มันก็สดชื่นนะเย็นตูดดีนี่มันขวดครีมอะไรเนี่ยเอ้ยไม่น่าสนใจเลย กูจะลงไปยังไงเนี่ยจะลงแล้วนะ
เฮ้ยช่วยด้วย
มาแล้วแมวซุปเปอร์
ฟ้า
ไม่ถึงฝั่งฝันโดนกำแพงกั้น เกือบตายห่าไปแล้ว
แมวนั้นมักจะหัวร้อนกับทุกสิ่งที่มันเห็น
เฮ้ยเอาของกูไปละไอ้กระจก มาดิแล็ปท็อปนี่ควรแม่งเลย เฮ้ยเตาไมโครเวฟกูก็ไม่เว้นไว้
เฮ้ยอันนี้มาเสียกล้วยใช่ไหมไหนขอดูหน่อยสิ นี่ไง
แหลบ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  เอ๊ะเอ๊ะเจ็ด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 เอ๊ะออกไม่ได้ออกเลย
เฮ้ยเจ้ามนุษย์
เห็นกูไหมเพื่อนเปิดประตูให้กูหน่อยแล้วกูหนาวเพื่อนกูจะเข้าไปข้างใน
แหลบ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 เฮ้ยอยู่บนนี่มันก็หวาดเสียวดีเหมือนกันนะเนี่ย แหลบแหลบแหลบเฮ้ยอยู่บนนี่มันก็หวาดเสียวดีเหมือนกันนะเนี่ยเสียวๆไข่ก็ไงก็ไม่รู้ พัดลมมีกี่ใบ
โอ้ย
เฮ้ยตุ๊กตาแมว พัดลมมีกี่ใบ
โอ้ย
เฮ้ยตุ๊กตาแมว
กูกลัวไว้กลัวกลัว
เฮ้ยเพิ่งเอาปลาทูไปซ่อนเมื่อกี้เดี๋ยวกลับลงไปดีกว่านะจะเฮ้ย
กลัวกลัว
เฮ้ยเพิ่ง
โอ้ย
เฮ้ยตุ๊ก เฮ้ยอยู่บนนี่มันก็หวาดเสียวดีเหมือนกันนะเนี่ยเสียวๆไข่ก็ไงก็ไม่รู้ พัดลมมีกี่ใบ
โอ้ย
เฮ้ยตุ๊กตาแมว
กูกลัวไว้กลัวกลัว
เฮ้ยเพิ่งเอาปลาทูไปซ่อนเมื่อกี้เดี๋ยวกลับลงไปดีกว่านะ พัดลมมีกี่ใบ
โอ้ย
เฮ้ยตุ๊กตาแมว
กูกลัวไว้กลัวกลัว
เฮ้ยเพิ่งเอาปลาทูไปซ่อนเมื่อกี้เดี๋ยวกลับลงไปดีกว่านะจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
อุ้ยเพื่อนโอ้โห
เอ๊ะยังไม่เสียอะไรเนี่ย งา แอมอร่อยจังเลย งาเอ๊ะยังไม่เสียอะไรเนี่ยงา แอมอร่อยจังเลย
ได้โอ้ยอะไรวะ
อย่านะมึง อย่าเอามาให้กูเล่นนะ มึงเกินไปแล้วนะมึงอะ
นี่คือวิธีใช้
มึงเกินไปแล้วนะมึงอะ
นี่คือวิธีใช้แมวให้เป็นทาสอย่างเต็มรูปแบบ เฮ้ยเพื่อนเอาสายไฟเข้าไปเลย
เฮ้ยสายไฟมาแล้ว ได้แล้วมาเฮ้ยเอาเล็บกูไปทำอะไรอ๋อเอาไปเจาะกล่องนี่เอง เฮ้ยเดี๋ยวมันแสงอะไรวะเฮ้ยจะ
เป็นไงปิดไฟโดยใช้แมว
เฮ้ยนี่มันของเล่นอะไรเนี่ยยา
เฮ้ยเอา
จะเอาเอา
นี่แหละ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 เฮ้ยข้างบนมีอะไรเปล่าวะ
เฮ้ยจับหัวตกใจหมดเลยเฮ้ยไปละ
เฮ้ยเพิ่งออกไปเที่ยวมาเข้าบ้านอยากสบายใจเอ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยเข้าไม่ได้ติดพุงติดพุงเฮ้ยนี่มาถุงเท้าใช่ไหมคุณจ้า
ถุงเท้านี่แน่นี่แน่ นี่แน่
นี่คือสิ่งที่เกมเมอร์ต้องเจอเว